สวัสดีนะครับ วันนี้กับชนินทรฟาร์มนะครับ วันนี้ เราจะมาเอาน้ำกันนะครับผม น้ำกรองนะครับ จากโรงพยาบาลนะครับผม ที่อาจารย์เอกสกลทำงานอยู่นะครับนะ ก็จะมาเอาน้ำที่กรองนะครับ น้ำเสียจาก โรงพยาบาลนะครับ เพื่อเอาไปทำน้ำจุลินทรีย์นะครับสังเคราะห์นะครับผม ก็จะมาทดสอบดูนะครับว่า ระหว่าง น้ำใสนะครับผม น้ำใสกับน้ำขุ่นนะครับ น้ำใสก็ส่วนหนึ่งนะครับ
อ่า
แล้วก็น้ำขุ่นส่วนหนึ่งนะครับ
อ่า
เอาไปทดลอง
จะอธิบายให้ฟัง
ดูว่า มันจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไหมครับ ครับนี่ก็อาจารย์เอกสกลนะครับ
ครับ อ่าวันนี้เรา
ครับ
พอดีผมไปอ่านอยู่ที่ อ่า งานวิจัย แล้วก็ จุลินทรีย์ที่ใช้ใน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ก็เลี้ยงไอ้ จากไข่เนาะไข่แดงอ่ะ เพราะว่าน้ำนี่ น้ำนี่สำคัญมากเลย แหล่งน้ำที่จะเอาไปทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง พอดีผมไปอ่านเจอว่าน้ำที่ดีที่สุด ในการที่จะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็คือน้ำที่ได้จากระบบบำบัดน้ำเสีย ก็คือนี่แหละครับที่เห็นนี่ครับ อันนี้ในระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ย มันจะมี ตะกอนเนาะเขาเรียกจุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่ใช้บำบัดน้ำให้เป็นน้ำดีเนี่ยเหมือนกันนี่ครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับนี่คือ
ทำไมมันแตกต่างกันเยอะอาจารย์
นะครับนี่คือมันจะขุ่นๆไอ้ขุ่นๆเห็นเนี่ยคือจุลินทรีย์นะครับเนี่ยจุลินทรีย์เหมือนกัน เนี่ย
อ๋อ
ตัวนี้ก็บำบัดน้ำได้เหมือนกัน
อ๋อ
แสดงว่า แสดงว่าไอ้น้ำน้ำเนี่ยกับ กับน้ำประปาน้ำฝนเราอ่ะก็ไม่ได้แตกต่าง แต่ตัวนี้จะดีคือมันมีอาหาร มีมีสารอาหาร ที่จะเลี้ยงจุลินทรีย์
อืม
อยู่ในนี้ ในนั้นเขาก็เลยแนะนำว่าให้เอาน้ำเนี่ยไปทำเป็น น้ำ
คือ
เลี้ยงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ๋อครับ
เนาะผมก็เลยมา
ครับ
มาลองดู
ลองทดสอบดูครับ
อ่าผมก็เลยทำสองสองอย่างสองอย่างเนาะ
ครับ
ระหว่างน้ำที่มันใสที่บำบัดแล้วนะครับกับน้ำที่มีจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ก็คือ ตัวตะกอนของบ่อบำบัดนะครับที่ใช้บำบัดน้ำเสียของ โรงพยาบาล ดูนะครับว่า ผลมันจะเป็นยังไงเนาะ
นี่นะครับมันก็จะ ขุ่นดำอย่างนี้นะครับ
เนี่ยมาดูนี่ครับดูความแตกต่างเลยน้ำเนี่ยใสเนี่ย
แต่
ใสครับขุ่น
ที่บำบัดแล้วมัน
จริงๆแล้วนี่ อันนี้ก็ถ้ามันนั่นนะคือคือเอาไปตากนะครับ ไปตากนะครับเนี่ยตากก็จะกลายเป็นปุ๋ยเหมือนกันครับ ไอ้ที่เห็นขุ่นๆเนี่ย นี่ครับ เนี่ย เนี่ยเห็นขุ่น
เอามันมันแห้งนี่ครับ
ใช่เนี่ยมัน
ที่มันมันขุ่นๆนี่พอตากแดดแห้งมันจะเป็นยังไงครับ
ครับ ตากแดดแห้งครับ นี่คือปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับเนี่ย
อืมครับ
เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะ อ่าเนี่ยก็คือไอ้ตัวขุ่นๆที่ให้ดูเมื่อกี้
ขุ่นๆ อ๋อ
เนี่ย
อ่ะแล้วจะเอาเก็บไปไหนครับเนี่ย
โอ้ยผมก็เก็บไปใส่ต้นไม้ผมแล้วเนาะ ก็ดูนี่ดูต้นมะนาวดูต้นอะไรที่ผมปลูกเนี่ยต้นไม้ที่ผมปลูกเนี่ย
อืม ครับ
ก็เอานี่แหละใส่ครับ
อืมครับลูกจะดกมากนะครับ
ดกเนี่ย หมากเต็มต้นเลยนะ มันร่วงไปนะเนี่ย
ร่วงร่วงทิ้งเยอะครับ
อ่าร่วงไปเยอะ
ครับแล้วออกดกมากนะครับออกดกมาก
เนี่ย เนี่ยดูดิเขียวๆนี่ใช่หมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูที่นี่
นี่ครับ
นี่กระจุกกระจุกนี่ครับนี่ลูกใหญ่ด้วยครับ
นี่ครับ อันนี้พันธุ์อะไรอาจารย์
อันนี้พัน <coughs> น่าจะเป็น พันแป้นพิจิตร
พิจิตร
อ่าพันดูหมากแป้นพิจิตร
หมาพิจิตร
<laughs> อันนี้จะเป็นพัน
ตกตกลงคำว่าไอ้ดูหมากพิจิตรนี่คือเขาเรียกมันงั้นเหรอ
ไม่ครับ
หรืออาจารย์ตั้งเอง
ผมตั้งเองเพราะว่าของผม
อืม
มันมีแต่หมากอ่ะเนี่ยมันหล่นหล่นเต็มเลยครับเต็มพื้นเลย
อ๋อ ไอ้หมากหมากนี่ก็คือผลของมันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับอันนี้จะร่วงเยอะมากครับต้นนี้
ร่วงเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดนี่ก็คือแต่ง
อาจารย์กำลัง
แต่งสวย
กำลังตอนไว้นะครับ
ผมปลูกไว้เมื่อสองปีที่แล้วนะครับ
ตอนเก็บไว้
สองปีที่แล้วต้นเล็กๆขนาดเนี้ย
ต้นใหญ่มาก อืม
เออผมตอนกิ่งพันธุ์จากของผมเองเนาะ อ่าเดี๋ยวผม เนี่ย ก็ดูหล่นทิ้งเต็มเลย
ครับ
เดี๋ยวเราเอาน้ำเนี่ยไปทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ
ครับก็
ก็ลองดู
ฝาก เอฟ ซี ติดตามมันนะครับเดี๋ยวถ้ามันได้ผลยังไงเดี๋ยวก็ติดตามกันคลิปต่อๆไปนะครับแต่ตอนนี้ ก็กำลังเก็บน้ำนะครับพอดีได้พี่เขาช่วยเก็บน้ำนะครับ ยังเหลืออีกสามนาทีนะครับเดี๋ยวก็ ให้ได้หน่อย
ดูครับ เดินขึ้นไปข้างบนก็ได้ครับระบบบำบัดมันจะเห็นเนี่ยหินตะกอนตัวนี้นะ
ครับ ครับ
หินตะกอนบำบัดน้ำ
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูกันบ่อบำบัดนะครับ จุดนะครับนี่พี่เขาช่วย กรอกน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวได้ผลยังไงผมก็จะแจ้งอีกทีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนบ่อบำบัดนะครับ นี่ก็จะเป็นที่ที่อาจารย์เอกสกลได้ดูแลอยู่เมื่อก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นน้ำเสียที่มา ผ่านการกรองนะครับ โอ้โหนี่นะครับ เราเห็นนี่ยังอ่ะฮ่า มันจะไหวไหมเนี่ย นะครับ น้ำดำขนาดนี้ ทิ้งไว้เฉยๆดูต้น มะเขือเทศขึ้นเฉยครับ โอ้โหครับ เห็นน้ำก็จะไม่ไหวแล้วนะครับ นะ แต่นี่นะครับสิ่งที่มันเสีย เอามาบำบัด ให้มันเกิดประโยชน์นะครับ นี่ น้ำที่มาจากโรงพยาบาลทั้งหมดนะครับเนี่ย ก็สูบมานะครับ สารพัดอย่างนะครับที่เข้ามา ก็เอามาเก็บมากองนะครับ จากบ่อบำบัด ที่อาจารย์เอกสกลท่านดูแลอยู่เมื่อก่อนนะครับ ตอนนี้ท่านเปลี่ยนหน้าที่ไปอีกทางนึงนะครับ นะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังตั้งหลังคาตรงนู้นอยู่นะครับ ตรงที่มันบ่อที่ตากแห้งนะครับ นี่ที่เขากำลังตรวจกรอกน้ำให้อยู่นะครับ ก็ดูแล้วมีประโยชน์นะครับ ดูแล้วมีสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชนินทรฟาร์มด้วยนะครับนะฮะตอนนี้ก็จะทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่มันมีคุณค่าและผันแปรให้มาเป็นสิ่งที่มันดีนะครับ ก็มาช่วยกันฝากกันช่วยกันส่งเสริมนะครับดูครับน้ำที่มันมันจะเป็นวุ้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 นอยู่นะครับวุ้นวุ้นนะครับ แต่เวลากรองลงมาข้างล่างมันก็ใสๆที่พี่เขาใส่อยู่นะครับ
เสียดายน้ำตะกอนมันไหลออก
อ่ะแล้วมันเอาไปไหนครับอาจารย์
นี่ไงมันปล่อย
อ๋อ อันนั้นกองอยู่ใช่ไหม
นั้นมันมันเต็มปุ๊บปล่อยตรงกลางครับ
อ๋อ
เต็ม
ครับ
เยอะเราก็ปล่อยไว้ตรงกลาง
อืมอ๋อนะครับ ก็คอยมาติดตามกันดูนะครับ ว่ามันจะเป็นจุลินทรีย์ไหมครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีหัวเชื้ออยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปเอาหัวเชื้อที่เรามีอยู่นะครับ เอามาใส่เพื่อจะได้เร่งประสิทธิภาพให้มันไวขึ้นนะครับ
ผมไข่ด้วย
ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ยอด
นะครับ นะครับ
<laughs>
อ้าวกดไม่ออกจ้อย
ไปแล้ว